ห้าสิบสองสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ดุจดาวชุด วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมากินร้านลับที่หัวหินกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านหรอยในหลืบค่ะทุกคน มีเมนูที่แบบว่าต้องมากินให้ได้นะคะ นั่นก็คือ ซาดา เต่าเต้ยค่ะ อืม นี่คือบรรยากาศของการไปร้านหลอยในหลืบนะคะ ก็คืออยู่ในหลืบแบบ หลืบจริงนี่เหรอ ไหนอะ
ถูกปะเนี่ย
นี่ไง นี่
อ๋อ ร้านนี้
บริการดีตั้งแต่คุณพี่ โบกรถ คุณพี่คะร้านดีที่สุดในหัวหินเลยหรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจครับผม
อ้าว <laughs> คุณพี่ต้องเชียร์ร้านตัวเองสิคะ
เพราะว่ามัน มันอยู่ที่ลูกค้าครับผม
อ่า ตอนนี้นะคะทุกคนเรานั่งอยู่ที่โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าคนโล่งมาก เพราะว่าเรามาวันธรรมดาค่ะอ่าคิดแหละว่าไม่อยากไปแย่งอะไรกับใครไงก็เลยมาวันธรรมดาแทน วันนี้มาร้านนี้เพื่อมากินสิ่งสิ่งนี้นั่นก็คือเต่าเต้ยหม้อไฟทุกคน เต่าเต้ยเนี่ยมันจะเป็นปลาจาระเม็ดเทานะคะทุกคน เขาได้ฉายาราชาแห่งปลาเนื้ออ่อนด้วยนะ เขาบอกว่าถ้ากินตอนสดๆเนี่ยเนื้อมันจะนุ่มหวานฉ่ำละมุนลิ้นมาก เห็นเพื่อนๆในโซเชียลมีเดียนี่แบบมาถึงแล้วคือต้องมากินเต่าเต้ยหม้อไฟโอ้ยได้กินแล้วฟินจังเลยอะไรอย่างงี้ ส่วนตัวไม่เคยกิน วันนี้เลยมาลิ้มรสถึงที่นี่นะคะ เอาละเมื่อกี้นะเราสั่งเมนูเด็ดไปแล้วนะคะ ก็คือเต่าเต้ยหม้อไฟ กับซาชิมิรวมชุดเล็กนะคะ สั่งแบบน่ารักน่ารักกรุบๆเพราะว่าอะไรเราทานอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่โรงแรมแต่ว่าด้วยความแบบมุ่งมั่นตั้งใจเราก็อยากจะมากินร้านนี้ให้ได้ในคราวนี้เพราะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะกลับแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่มาวันนี้เราก็จะไม่ได้กินอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยอร่อยขนาดไหน ถ้ามาสองคนเนี่ยก็คือเชฟเขาจะกะน้ำหนักให้เราด้วยนะคะ ว่าไม่ให้กินเยอะเกินไปเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะอิ่มแล้วสั่งอย่างอื่นไม่ได้นะ ซึ่งนี่ประมาณนี้สองคนราคาเจ็ดร้อยบาท
ขออนุญาตแนะนำน้ำจิ้มนะคะ ด้านนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะ สองตัวนี้นะคะ สามารถทานกับปลาเก๋าเต้ยได้จะอร่อยมากค่ะลูกค้า ส่วนด้านนี้จะเป็นน้ำจิ้มของกระทะร้อนนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นน้ำจิ้มซุกี้ค่ะลูกค้า เดี๋ยวขอแนะนำวิธีการทานปลาเต่าเต้ยนะคะ
ค่ะ ยังไงคะ
ค่ะสามารถใส่ผักลงไปได้เลยนะคะ จะช่วยให้น้ำของเขาเนี่ยหวานขึ้นค่ะลูกค้าลูกค้าตีไข่นะคะ
อืม
ให้ทั่วตัวปลาเลยนะคะนำไข่มาชุบนะคะ ลวกไม่เกินประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าเกินหนึ่งนาทีเนื้อของเขาจะแข็งไปนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าไม่เกินเนื้อขืองเขาจะเด้งกำลังดีแล้วก็นุ่มค่ะลูกค้า
อ ม อืมทุกคนเราอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าแนะนำให้ใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยดับกลิ่นคาวของปลา มาแล้วซาชิมิทะเลรวมน่ากินมาก แต่ปลาน่ากลัวเวอร์ <laughs> แต่หนูว่าน่ากิน อันนี้เขาจะเป็นเนื้อปลากระพงแดงนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นหมึกหอมค่ะ และนี่คือหน้าตาของหอยเป๋าฮื้อนี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ลองจิ้มสักหนึ่งลวกจิ้ม
แล้วเขาบอกว่า
ห้ามลวกเกินหนึ่งนาที
ใช่เพราะว่ามันจะเป็นการแค่วิธีการลวกจิ้ม
ไม่เพราะมันทำให้มันกรุบกรุบค่ะ นี่ ใส่ไปใส่มาใส่ไปใส่มาด้วย อ่าก็ถือว่าป้ายังมีชีวิตอยู่ โอ้ยกอด
เฮ้ยมันไว้ลงในหม้อ
แล้วเราลืมนับอ่ะ แล้วเรานับยังไงอ่ะ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เกินแล้วไม่
เหนื่อยแล้วอะไม่ใช่อะไร
เหมือนมันเกินนะเนี่ย
ไม่นับจังหวะเกินอะป้า
ทำเป็นเล่นน่ะ
ป้าแข่งแล้วมั้งอะ
เฮ้ยมันดูเด้งเด้ง
อ่า อ่า
อันนี้เด้งหรือมือสั่น
มือสั่นนะถ้าทางจะหิวอีกรอบ อุ๊ย
เนื้อปลามันหวาน
อืม
แล้วพอจิ้มกับเต้าเจี้ยวอ่ะ มันก็แบบละมุนอ่ะเหมือนแบบมีพริกมีกระเทียมอะไรใด
นะคะ อย่าลืมใส่ขิงลงไปด้วย ซุปซีหอมคลุกไข่ทั่วแบบนี้ อ่า แล้วก็ยังไง จุ่มจ้า หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสอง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 สามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง เล่นกันเปล่า อ่ะ ข้างในเนี่ยเนื้อน่าจะยังกรอบๆอยู่ เพราะเมื่อกี้อะไร เร่งจังหวะ
ดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์
อืม
ๆอร่อย
อืมไข่ยังไม่ถูกปิ้งเลยมัวแต่เล่น
เออเนื้อยังชมพูอยู่เลย
อ่ะเอาใหม่ตัด
เริ่มใหม่อ่ะคือต้องเต้นใหม่อีกรอบหนึ่งเหรอ
เฮ้ยพอใส่ขิงแล้วแบบ
ใช่ไหม
หอมขึ้นมาเลยอ่ะ กลิ่นดีอยู่นะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแล้วทำไมเราไม่นั่งกันวะ อืม
เฮ้ย อร่อย
ตอนตอน
นะ
ปลามันนุ่มมากทุกคน มันแบบใช้ลิ้นดันอะแล้วมันแบบ
ละลาย
มันค่อยๆแตกออกเลยแบบ เลยอะแล้วก็เอออย่างที่เธอบอกเลยอะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอะ
ใช่ไหม
เออคือมันแบบ
มันแบบกลมกล่อมละมุน
คือมันเค็มแต่มันเป็นความเค็มที่แบบกลมกล่อม เออแล้วมันหอมอะ
เออ
คุ้มค่าการมาเยือนจริงๆค่ะ นี่ อันนี้เป็นซาชิมินะคะ
ยังไง
หลับตาแล้วนึกภาพตาม เหมือนตอนเนี้ย นั่งอยู่กลางทะเล
มันสดมากเลยเหรอ
เรือมันโคลงเคลงอยู่ใช่มันแบบสดมากแก
ละลายในปากปะ
อืมละลายในปากมากเรือมันโคลงเคลง สาระไม่มี
อยากกินมากแล้วว่า สลับกันดิ
มา อืม เทคนิคของการกินนี่ที่ต้องเอาลิ้นออกมานี่คืออะไรอะคะ
อืม อยาก อยากรู้รสชาตินำก่อนแบบ
ที่ใช้ลิ้นตวัดอะนะ
มันจะหวานหรือว่ามันจะเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบต้องเอาลิ้นแบบออกมา
อ๋อ อ๋อต้องจิ้มบางๆเนาะ เอาปะ
ผ่านได้
แล้วก็ใช้ลิ้นตวัด
เฮ้ยบูลลี่เหรอ
นะ
เป็นไง
นุ่มมาก อุ้ยหอยปังดูแบบมินิอะ ให้มาหนึ่งฝา สดมาก
อ๋อมันปะ
ขนาดอิ่มอยู่อะเออยังรู้สึกแบบ เออแม่งอร่อยอะแล้วคุณพี่เขาบอกว่า กินซาซิมิกับเบียร์ก็คือเลย
เขาบอกว่าเป็นเบียร์ที่ร้านหมักเอง
ใช่ มีทั้งหมดสามรสชาติ มีรสลิ้นจี่
ใช่
มีรสวีท แล้วก็มีรสช็อกโกแลต นั่นแหละค่ะ มาทานกันเถอะ
ลุย
เอาละค่ะทุกคนต้องขอตัวลาไปรับประทานอาหารต่อแล้วนะคะ คือจะบอกว่ามันอร่อยมาก คุ้มค่ากับการมามากๆ และคำแนะนำก็คือ แนะนำว่าให้เตรียมท้องมาให้ว่างๆเลย เพราะว่าจะได้มากินที่นี่อย่าง enjoy นี่ขนาดอิ่มยัง enjoy ขนาดนี้ คิดดูว่าตอนหิวมันอร่อยกว่านี้ขนาดไหน แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ คือจะบอกว่ามันมีเมนูอีกเยอะมากเลยนะ มีพวกกระทะร้อนด้วย มีแบบพวกเนื้อ A ทุก A ทุกเกรดมาหมดเลยค่ะ น่ากินมากเลยนะ รับไม่ไหวจริงๆ ถ้ากินเนื้อเข้าไปอีกนี่น่าจะอ้วกอะรอบหน้าต้องมาอีกแน่นอน สัญญา เอาล่ะ วันนี้ขอตัวลาไปกันแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย